สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็มาพบตามสัญญาว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับก็ได้ดูหุ่นพวก Beast Wars นะครับ Transformer Beast Wars ตัวเล็กๆแต่น่ารักเป็นหุ่นประกอบนะครับผมเป็นของเก่าวินเทจย้อนยุคก็นำมารีวิวท่านได้ชมไปแล้วครับและท้ายคลิปผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะนำเอาหุ่น Transformer ประเภท จี วัน จี ทู นำมารีวิวท่านได้ชมบ้างครับก็เป็นหุ่นเออออโตมัสพามนะครับแล้วก็มิราจนะครับซึ่งโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังมากจาก Transformer Rise of the Beast นะครับผมตอนนี้แต่ว่าตัวมิราจตัวนี้นะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นสไตล์ จี ทู นะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มดูกันที่บนแพ็คเหมือนเดิมนะครับผมบนแพ็คนี่ก็เขียนว่า Robot นะครับ Transformer อันนี้เป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกนะครับผมรู้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับอันนี้มีเขียนว่าศูนย์หนึ่งแล้วก็มีอาจจะเป็นชื่อก็ได้นะครับแต่ผมก็อ่านไม่ออกอยู่ดีนะครับโอ้โหรูปออปติมัสพามนะครับออปติมัสพาม จี วัน สวยเท่มากก็ถือปืนด้วยนะครับผมว่าแพ็คแบบนี้แพ็คนี้เหลืองอ๋อยนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะครับเป็นของเก่าเก็บนะครับผมนะบอกไว้ก่อนนะครับนี่เราไปหาซื้อในยุคปัจจุบันแล้วครับไม่มีขายนะครับมีอาวุธให้สามชิ้นเนี่ยก็เป็นขวานนะครับแล้วก็เป็นปืนนะครับไม่รู้ยิงได้ยิงไม่ได้นะครับสองกระบอกนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นรูปนี่นะครับผมรถรุ่นแรกเลยนะครับผมออปติมัสพาม จี วัน ก็จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆแบบเนี้ย แปลงร่างง่ายๆไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับผมนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Robot Transformer ศูนย์หนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะเป็นว่า Optimus Prime ก็ได้นะครับแต่นะฮะเป็นเป็นภาษาจีนไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะครับถ้าเออผิดก็ขออภัยด้วยครับแต่ตรงนี้เขียนว่าศูนย์สี่นะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดก็คงจะเป็นหุ่นใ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 นเซตซีรีส์นี้นะครับผมตรงข้างล่างนี้ก็จะมีหุ่นต่างๆนะในซีรีส์ในในชุดนี้นะครับผมด้านข้างมันมีอะไรนะครับอันนี้เป็นรุ่นถูกแมลงสาบแทะนะครับหรือว่าหนูกัดนะครับเนี่ยฮะใหญ่เข้าไปได้เลยครับผมเนี่ยเป็นรูแล้วครับเนี่ยก็ของเก่าเก็บผมก็ยังครับเป็นประจำครับถูกน้ำท่วมบ้างแมลงสาบกัดบ้างหนูแทะบ้าง โอ้หาแบบว่างงๆไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนบ้างก็บางทีก็ก็มีนะครับอันนี้เป็นสินค้าเพศของเล่นนะครับของเล่นจำหน่ายบริษัทนะฮะบริษัทไออาร์คอีโมชั่นจำกัดนะครับโอ้โหนานแล้วครับมีมาตรฐานมกนี่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมมาสี่สี่สิบนะครับผมก็แค่นี้เองครับนี่มี Made in China ของจีนแท้แน่นอน ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นในรูปกับลูกการ์ตูนนะครับนี่โล Roblox Transformer นะครับอันนี้ก็ Transform นี่แปลงร่างได้ กลายเป็นรถบรรทุกนะครับหรือรถหัวลากนะครับรถหัวลากครับไอออติมัสพามรุ่นแรกราย จี วัน เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปเครื่องบินเออเครื่องบินสามลำนี้ผมไม่แน่ใจว่ารีวิวไปหรือยังนะครับคือคือศูนย์สอง ศูนย์ห้าและศูนย์หกนะครับแต่ตัวนี้นะครับฮุกเกอร์ฮุกเกอร์นี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่รอยแกะยังเป็นเป็นแกะอย่างนี้อยู่เลยนะครับผมท่านใดยังไม่ชม ในหาชมในช่อง Toys and Candy นะครับแต่ Optimus Prime นี่ยังไม่ได้แกะมารีวิวนะครับฮุกเกอร์รีวิวไปเรียบร้อยนะครับนี่ฮุกเกอร์ศูนย์สามนะครับผมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปมาดูศูนย์สี่อ่าศูนย์สี่นี่ครับกำลังดังมากๆครับจาก Transformer Rise of the Beast นะมีในภาคหนึ่งนะครับในในฉากหนึ่งนะครับเขาจะแปลงร่างเป็นรถแข่งได้ด้วยนะครับคือสามารถที่จะก๊อปปี้เปลี่ยนร่างได้หลายรูปแบบนะครับผมผมก็เอามาให้ดูนะครับมิลาดนั่นเองครับไม่ใช่มิดานะครับมิราดนะครับมิราดนะครับอ่ามิดานี่อยู่บนดอยนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นศูนย์สี่นะครับแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์หกนะเป็นเครื่องบินนะครับส่วนศูนย์เจ็ดรู้สึกจะเป็นรูปหนูนะครับผมโอ้ถูกแปะไปครับหุ่นแปลงร่างอ่ะ ดูของมิลาดแล้วกันหน้าแพ็คตรงนี้เหมือนกันหมดนะครับผมแตกต่างกันที่ตัวหุ่นนะครับเนี่ยหน้าแพ็คตรงนี้เหมือนกันหมดแตกต่างกันที่ตัวหุ่นนะครับนี่เห็นไหมเป็นหนูหนูตัวนี้ก็คือรีวิวไปนะครับเถอะนะแล้วตัวนี้เอ้ามึงแปะอีกแล้วครับตรงนี้ตรงไหนจะเป็นเออเออหมูแดงนี่หมูแดงอ่าหมูแดงไม่ใช่ข้าวหมูแดงนะครับเป็นหมูแดงจริงๆนะครับจาก Transformer Beast War นะครับผมนะอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วครับท่านใดยังไม่ชมไปหาชมในช่อง Toys and Candy นะครับหมูแดงนะครับผมอ่าหมูแดงแบบนี้นะครับก็จะมีอย่างนี้ฮะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะเอามาเออตัวนี้ดีกว่าครับพ่อดังนะครับมิลาแล้วก็ไม่เคยมีในหนัง Transformer Movie มาก่อนนะครับตัวนี้ก็เลยฮิตมากนะเดี๋ยวเออ Optimus Prime เนี่ยโหดูประจำดูจนเบื่อแล้วครับเบอร์บีก็มีประจำนะครับผมนะภาคนี้ Transformer Rise of the Beast นะครับก็เป็นพวกพวกสัตว์ต่างๆจากพวก Beast War นะครับซึ่งคลิปที่แล้วผมก็นำมารีวิวไปแล้วนะครับผมเป็นต้นกำเนิดนะครับคลิปนี้เลยอยากจะเอามิราจดีกว่าครับมิราจมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมเดี๋ยวไว้ว่างๆก็ต่อไปก็เอา Optimus Prime อันนี้มาให้ดูเป็นแนวทางอ้าวหลุดเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหปึ๊บเก่าๆเลยมาเล่นนะเก่าๆนั้นนะก็เล่นหลุดนะครับผมอ่ะอันนี้ ผมว่ามาวัดขนาดแพ็คก่อนครับอันนี้มิราจนะครับอันนี้ฮุกเกอร์โอเคอ่ะวัดขนาดของแพ็คให้ชมก่อนนะครับผมเพราะว่าแพ็คก็เหมือนกันหมดนะฮะอยู่ที่ประมาณตั้งยี่สิบสี่เซนนะครับความสูงนะครับผมจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนความกว้างแล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเจ็ดเซนนะครับเนี่ยสิบเจ็ดเซนนะครับผมสิบเจ็ดเซนความหนาก็อยู่ที่ประมาณสักสี่เซนครึ่งสี่เซนครึ่งห้าเซนแค่นี้เองครับทุกแพ็คเหมือนกันหมดปืดเนี่ยร้อยสามแพ็คสามแบบนะครับผมนี่โอ้โหด้านล่างก็เหมือนกันหมดนะครับก็เป็นรูปเดียวเหมือนกันหมดนะครับนะฮะแตกต่างตรงนี้ไม่ไม่แตกต่างเหมือนกันหมดเลย แค่นี้เองนะครับผมอ่ะอันนี้ฮุกเกอร์รีวิวไปแล้วนะครับต่อไปอ่ะเรามาตัดแพ็คดูตัวนี้ดีกว่าครับมิราจโอ้โหอยากจะเล่นนะครับเพราะว่าเป็นของเก่าเก็บยังไม่ได้แกะแพ็คเลยครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรอ้าวแกะตัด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 ของเก่าก็เล่นไปนะครับผมถ้าไม่เล่นก็ก็คงต้องเก็บไว้ต่อไปอันนี้ก็เป็นรุ่นแมลงสาบแท้นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรูโหว่เข้าไปเลยเนี่ยเนี่ยปุ๊บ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 โอ้ลามะแมลงสาบแท้นะครับหรือไม่ก็หนูแท้ตัดแพ็ค เรียบร้อยแล้วครับมาดูมิราจกันนะครับผมหรือว่าจริงๆนะครับตัวนี้เขาเป็นเอ่อก๊อปปี้ว่าเลียนแบบมาจาก Transformer Generation ทู นะครับผมตัวนี้จริงๆชื่อว่าเออไลเจียไลเจียหรือลิเจียนะครับลิเจียฮะไลเจียฮะไลเจียนไลเจียหรือลิเจียนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อว่าเออไรเกียไลเกียไลเจียไลเชียนโอ้โหสุดยอดยากๆผมว่าเรียกมิราจดีกว่าง่ายดีนะฮะเอออย่างนี้นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นรถแข่งนะครับรถแข่งแล้วก็มีอาวุธปืนให้หนึ่งชิ้นหนึ่งกระบอกนะอุ้ยหักเลยเนี่ยของเก่าเก็บไปเงี้ยครับไม่เป็นไร มันกรอบนะครับยิ่งอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการหักได้ หักหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าเขาเสียบไปอ๋อคงไม่หักครับผมจะเสียบอย่างนี้ผมก็ตกใจเลยครับต้องมาหักเปาะเรียบร้อยโรงเรียนจีนเรียบร้อยแน่นอนแล้วครับนี่ฮะคงจะเสียบอย่างนี้มากกว่าครับโอ้งัดออกมาหักบอบเรียบร้อยนึกว่าอ้าวเรียบร้อยแล้วงานเข้านะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนแต่ไม่ได้หักนะครับผมเขาสามารถถอดไม่ได้นะครับนี่เป็นรูๆนะครับผมให้ดูก่อนนะครับโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเล่นของเล่นจีนแบบนี้นะครับไม่เอาแล้วไม่งัดแล้วครับผมเดี๋ยวหักตัดดีกว่านะฮะอืม อืมตื่นเต้นของเก่าก็แบบนี้ครับ เล่นไปก็หักไปเสียวไปเพลินดีซ่อมเอาเนี่ยโหปืนสวยมากๆแล้วครับเป็นชิ้นใสนะครับผมอ่าต่อไปเรามาดูรถแข่งกันดีกว่านี่มิราจมาดูความขนาดเขาก่อนแล้วครับ อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดเซนนะครับสิบเอ็ดเซนนะครับผมสิบเอ็ดเซนนะครับความยาวจากหน้าถึงหลังหลังถึงหน้านะครับสิบเอ็ดเซนความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนนะครับนี่ห้าเซนนะครับผมโอ้สวยสวยแต่ว่าไม่มีสติ๊กเกอร์เลยทุกทีเขาจะมีตาโอเตอร์บอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเอ่อหมายเลขอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดหรือว่าทำเป็นสีนะครับผมของแท้นะครับอันนี้เป็นของก๊อป knockoff โอ้ two-tone ด้วยนะครับรู้สึกว่าขาตรงนี้เป็นสีเข้มอันนึงอันนี้เป็นสีเอ่อฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินอ่อนอันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเออนะก็มาหาโอ้โหของจีนก็แบบนี้ครับเล่น two-tone ซะด้วยนะโอ้โหสุดเท่ก็มีแค่นี้เองนะครับผมนี่ร่างรถเขาก็เป็นแค่นี้ครับล้อหมุนได้ครับจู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 อ่าตอนนี้เขาไม่มีคู่มือการแปลงร่างมาให้นะครับผมแล้วแปลงร่างยังไงนะฮะเดี๋ยวฮะปรับกล้องดูสักนิดครับปุ๊ดเรียบร้อยนะฮะอ่ะนี่แปลงร่างยังไงวิ่งได้ไหมจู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 วิ่งได้แน่นอนครับจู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  โอ้โห เอาแล้วครับนี่ transform จุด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  transform ยังไงเอ่ยอ่ะยังไม่ทันจะ transform เลยขาออกมาแล้วครับผมแบบนี้นะครับตรงนี้คล้ายๆแบบมีระบบสปริงยังไงครับผมงัดขึ้นงัดงัดงัดก็ลองเสียวๆดูนะครับอาจจะหักเปล่าเอ่ย นี่ออกมาแล้วครับดังแก๊กใจไม่ค่อยดีใจไม่ค่อยดีเลยครับแก๊กแล้วโอ้แปลงร่างแบบ one step นะครับผมนี่ฮะตึ๊ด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 ออกมาแปลบโอ้โหมิราจสุดเท่มาแล้วครับผมดูก่อนนะหน้าตาหุ่น เท่จริงๆนะครับผมไม่ธรรมดานะครับงานก๊อปแต่ knock off งานจีนนะครับหาดูยากไม่มีใครมารีวิวให้ชมแล้วครับส่วนใหญ่เขาจะรีวิวงานแท้กันมีแต่ผมนะครับหางานจีนมาเล่นให้ดูตลอดนะครับเพราะว่ามันหายากกับงานแท้แน่นอนครับก็มีแค่นี้เองอ่ะลองถือวุธปืนสักหน่อยนะครับโอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าหักนะครับถอดมาใส่ได้ปุ๊บเอาถือปืนปืน โอ้โห ใส่ได้ไหมเอ่ย ใส่ปืนตรงนี้ไปก่อน ตัวนี้ตัวนี้จะแน่นหน่อยนะครับใส่ไม่ได้เอานี่ดีกว่าเอานี้ปืนเท่ๆนี่ถือได้ไหมเอ่ย นี่ก็พอดีเป๊ะเลยฮะเดี๋ยวลองดูมือนี้นะครับว่าจะถือได้ไหมเอ่ยนะครับผม เสียวเสียวไปรู้สึกว่าไอ้ตรงแกนนี่เขาจะใหญ่นะครับผมเนี่ยแกนตรงนี้จะใหญ่นะครับผมแกนตรงนี้จะใหญ่ใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยถือปืนใหม่ถือปืนใหม่ นะนี่ถือปืนแล้ว อืมฮะถือปืนปุ๊บใส่อย่างนี้นะครับผมปึ๊บฮะตัวนี้ เอ่อรู้สึกว่าตรงเนี้ยนะครับเนี่ยแกนใส่ตรงเนี้ยเขาจะใหญ่กว่ากว่ากว่ารูมือนะครับผมสังเกตดูนะครับเห็นไหมใหญ่กว่ารูมือก็เลยใส่ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเหลาเหลาสักหน่อยแล้วก็ใส่ได้แล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นปืนนะครับก็ถือปืนสีส้มแล้วกันนะครับผมนี่แล้วครับผมมิราจสุดเท่จึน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 เดินได้ นี่ยืนเท่เลยครับผมวัดความสูงให้ดูสักหน่อยนะครับผมความสูง ความสูงขนาดไหนเอ่ย ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเซนนะครับผมสิบเอ็ดเซนนะครับเนี่ยสิบเอ็ดเซนนะครับผมนี่ความสูงเขาปืบมาเนี่ยสิบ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 เซนสิบเอ็ดเซนนะครับผมเนี่ยสิบสิบเอ็ดสิบเซนมากกว่านะฮะเนี่ยสิบเซนครึ่งสิบเอ็ดเซนนะครับผมแค่นี้เองสวยงามครับผม ใช้ได้เลยนะฮะด้านหลังก็ประมาณเนี้ยเฮ้ยจึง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  เอาเลยเคครับดูใกล้ๆครับ หน้าตาของมิราจก็สวยเท่ดีนะครับผมหัวตรงนี้นะครับก็จะหมุนได้นะครับผมหมุนซ้ายหมุนขวานิดหน่อยนะครับผมมือนี่ขยับได้ขึ้นลงได้นะแล้วแต่เราจะเล่นเมื่อมันเป็นบอลจอยนะครับหมุนได้หมดนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมอือทีนี้ขานี่ก็หมุนได้นะครับลองเปรียบเทียบกับเจ้าเออ ฮุกเกอร์นะครับผมฮุกเกอร์ตัวนี้นะครับผมก็สวยเท่ฮะเป็นคนละแบบนะครับโอเคแล้วครับผมคลิปนี้ก็ได้ชมของเล่นแปลกๆย้อนยุคนะครับผมเอ่อมิราจรถแข่งนะครับจาก Transformer จี ทู นะครับผมอืมฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะนำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมเลยนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ